ครับ อันนี้จะมารีวิวรถเพิ่มนะครับ ก็คืออันนี้ไปแก้ รอบแอร์มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้รอบเดินเบามันยังต่ำไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว remap ปรับเอานะครับ ตรงนี้อยู่กำลังจูนอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ ธรรมดาเปิดแล้วรอบมันจะตกใช่ไหม นี่พอเราเปิด เด้งขึ้นเลยครับ ก็หล่นลงมา เนียนๆเลยครับตอนนี้ เหลือแค่ว่าเดินเบาอะ รอบมันยังต่ำไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวรอมันทำอีกรอบ นะ สวยๆนะครับตอนนี้ แต่ว่ามันยังมีปัญหาบางที มันก็ไม่เด้งเป็นจังหวะร้อนๆนะเหมือนรวน ก็ดู ตอนวางมา มันไม่เนียนอย่างงี้นะครับ มันจะได้หัวเกียร์อะไรมาไม่รู้ ผมก็ไปเบิก เจน3มา อันนี้มือสองด้วยครับ ได้มา100หรือ50 บาทนี่ครับ ส่วนถุงเกียร์นี่ ทีแรกอู่เขาให้รอ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ครับ รอนาน แล้วยังไม่ได้ เขาก็เลยให้เราเบิกห้างได้เลย ประมาณ1,000ครับ เบิกกี่ละจำไม่ได้ เจน3ก็วีออสตรงรุ่นเลย ส่วนคอนโซล ก็ นี่มีเก๊ะ อันนี้มันเป็นของ ไอยาริส L หรือว่า Vios นี่แหละครับ ที่เขาขายกันในกลุ่ม อันนี้ก็มือสองครับ หลัก ไม่ถึงพันครับ ไม่ถึงพัน ประมาณนี้ครับภายในผมเปิดแอร์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ มันก็จะเด้งขึ้นมา อันนี้ผมไปแก้มาแล้ว สวยๆครับตอนนี้ เหลือแค่รอบเดินเบา remap ปรับเอาได้ แล้วก็ถ้าสังเกตคือรถคันนี้ไฟไม่โชว์นะครับ วางเครื่องมา เห็นไหม ไฟไม่โชว์ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันช็อตหลอดทิ้งหรือเปล่า นะหลอดยังมีอยู่นะ มีหลอดมีอะไรครบหมด นี่สตาร์ท ไฟไม่โชว์ อันนี้ก็ร้าน remap เขาปิดให้ครับ เพราะว่าโค้ดประมาณ50 ตัว เพราะว่าพวกเซ็นเซอร์เครื่องเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าจะจับอะไรไม่เจอเลย มันก็เลยฟ้อง ส่วนอันนี้เกียร์ธรรมดาเวลาเราเข้าเกียร์มันก็ ไม่ขึ้นอะไรอยู่แล้วยกเว้นเกียร์ถอยหลัง ข้างหลังก็จะขึ้นนะครับถอยหลัง กล้องมองหลังก็มี นี่อันนี้คือในรถครับเดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันต่อครับ เสียงลมมันจะดังนิดนึงนะครับ นอกรถตอนนี้ก็ เดิมๆนะครับเสี่ยวๆนะล้อแจ๊ส ล้อแจ๊ส ล้อเดิมไปซ่อมอยู่ครับ นี่ใส่ล้อแจ๊สไปก่อน นะได้มาถูกๆล้อเดิมไปซ่อมอยู่ครับ คันนี้ล้อเดิมๆครับเดิมๆหมดเลย นี่ไม่มีอะไรเลย มองข้างนอก ไม่มีอะไรเลย ก็จะมี ข้างล่าง ก็จะเป็น ตัดไอ้ JW ครับ แค่นั้น แค่นั้นเลยครับข้างนอกไม่มีอะไรเลยคราวนี้เรามาดูข้างใต้กระโปรงกันแป๊บนึงนะครับ เปิดฝากระโปรงมา ก็จะมี เครื่องอันนี้มันเป็น เครื่องวิท RS มั้งครับตัวญี่ปุ่น มันจะต่างกับไทยตรงที่ว่ามันเป็นวาล์วไฮดรอลิก โผล่มาติดแก๊ส โผล่มาติดแก๊ส ตัวฝาเนี่ยมันจะใส่กับเครื่องไทยไม่ได้ แล้วตัวเครื่องมันอะเอาฝา เครื่องไทยมาใส่ไม่ได้เพราะรูน็อตเนี่ยมันจะไม่ตรง อันนี้เขาจะเรียกฝาใหญ่หรืออะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่ได้เช็ดนะครับเน่าๆเลย แล้วก็ ที่ทำไป ก็จะมีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรนะมีแก๊สมีแก๊ส นี่แก๊ส นี่แก๊ส ตอนนี้จะวิ่งอยู่ประมาณนัก15 โลลิตรได้ถ้าวิ่งสักประมาณ100 110ถ้าเกิด วิ่ง แช่อยู่สัก140-150เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณนัก10 โลลิตรได้ ไม่ค่อย ประหยัดถ้าขับเร็วรอบมันสูง อันนี้ก็จะมีลิ้นโต ลิ้นโต60 มิล กอง อันนี้ก็ดำปีเลยนะกองเน่าๆ เพราะว่าของเดิมเขามาเนี่ยมันท่อมันแตกๆอะไรแล้วมันไม่ค่อยดีครับวางมา ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่สวยๆ ก็ เดิมๆเลยไม่มีอะไร วางมาก็ ใช้งานปกติ ประมาณนี้ครับ อันนี้สมัยท่อดังๆเนี่ยมัน ขับได้ประมาณ200กว่า แต่พอ ไปทำมาท่อมันเงียบลงเห็นไหมสังเกตไหมตอนนี้ท่อมันเงียบลง ผมเปิดให้ฟัง อันนี้มันจะเหลือแค่ประมาณ100ปลายๆก็ไม่ค่อยไปแล้วครับ ถ้าสมัยท่อโล่งๆมัน เปิดแอร์ ประมาณนี้ครับใช้งาน เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมมาเติมให้อีกทีนะครับ